มาเด้อครับทุกคน มากินข้าวนำกันครับผม ก้อยตับหวาน แซ่บๆ นำกันเด้อครับ อันนี้เป็นผักกับ
ก้อยตับหวาน
อันนี้เป็นก้อยกุ้ง
คนน้อยนะ
ก้อยกุ้งนะครับ อันนี้คั่วกุ้ง อันนี้ก็ก้อยตับหวานแบบไม่เผ็ดเนาะ
โอ้ย ยุง
อันนี้แบบให้คนเฒ่ากินครับ บ่เผ็ด อันนี้แกงเห็ด แกงเห็ดนางฟ้านะครับผม มาเด้อครับทุกคน มาแซ่บๆ นำกันเด้อครับ เสร็จแล้วครับผม
อุ่นอยากมันก็เหมือนจิ้วๆ
เออ ข่อย แล้วปลดซา แล้วคนใจเย็น ข่อยก็ไปจอบยิงปลาอยู่ข้างเมืองอะ อัน
ว่าที่ปีจัง
ก็พอได้กินอยู่ พอได้อยู่